คราวนี้มาถึงในเรื่องของ Gauss Jordan นะครับ ก็จะทำวิธีการต่อเนื่องมาจาก วิธีครั้งที่แล้วนะครับ Gauss Elimination นะครับ ก็ เริ่มจากนะครับก็คือมีวิธีการอยู่ 3 ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือ การทำไปข้างหน้าเรียกว่า forward นะครับ forward พอเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เราก็ทำ backward elimination นะครับ หลังจากนั้นปุ๊บก็ทำให้ค่าสัมประสิทธิ์นะครับ แนวทะแยงให้มันเป็น1นะครับ หรือว่าเราเรียกว่าเมตริก เอกลักษณ์นะครับ ก็คือ ให้ค่าของเมตริกเนี่ยมันเป็นทะแยงมุมเป็น1นะครับ ขั้นแรกเราทำให้เป็น0ก่อนใช่ไหมครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการนะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยนะครับมันเราได้เมตริก เราก็จะจัดรูปเมตริกเป็นแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ เริ่มทำให้ เมตริกเนี่ยด้านซ้ายมือเนี่ยนะครับเป็น0นะครับ เราเรียกว่าเป็นวิธีการของ forward นะครับ หลังจากนั้นปุ๊บ เราก็เริ่มทำให้ไอตัวเมตริกเนี่ยนะครับของสมการเนี่ยมันเริ่มเป็นเมตริกอัตลักษณ์ก็คือเป็น1ทะแยงมุมจาก a11 จนถึง ann นะครับ ตามลำดับนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าจะมีวิธีการยังไงนะครับ หลังจากนั้นปุ๊บเนี่ย เราก็จะหาคำตอบของ x 1 x 2 x 3ได้จนถึง xn นะครับ เดี๋ยวมาดูโจทย์ตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวมาดู โจทย์ ที่เราจะเป็นตัวอย่างนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่าง จะได้ดูเข้าใจขึ้นนะครับ มีเมตริก อยู่นะครับ จง แก้ สมการ ต่อไปนี้ ด้วย วิธี Gauss Jordan Method นะครับ <coughs> 4 อันนี้เป็นสมการเมตริกเลยนะครับ ไม่ใช่ให้มาเป็นสมการ แบบเชิงเส้นนะครับ แล้วก็มีค่าเวกเตอร์ b นะครับ ก็คือ 400 400 400โอเค นะครับ เสร็จแล้วนะครับ แล้วเราก็ เอามาเขียนเพื่อเราจะได้ หานะครับตาม format ของเรา นะครับ ก็คือ 4 ลบ 4 0 นะครับ แล้วค่าของเวกเตอร์ก็คือ 400 เราให้ตัวนี้เป็น r1 นะครับ ตัวนี้ถัดมาก็คือลบ 1 4 ลบ 2 400 ตัวนี้ก็คือ r2 ตัวนี้ก็คือ 0 ลบ 2 4 400 ตัวนี้ให้เป็น r3 นะครับ หลังจากที่เราได้ สมการมาแล้วค่าที่เราจะไปคำนวณไม่ใช่สมการนะครับ ค่าที่จะไปคำนวณ นะครับ step แรกนะครับ step แรกก็ ทำขั้นตอน forward ก็คือเหมือนกับ ที่เราทำ ในตัวอย่างที่ผ่านมานะครับ forward elimination นะครับ เรียบร้อยนะครับ เราก็ จุดประสงค์แรกนะครับ เราจะต้องทำให้-1ตัวนี้ใช่ไหมครับ ให้มีค่าเป็น 0 นะครับ เราก็ ปรับใหม่นะครับ ปรับ เดี๋ยวเราเอามาเขียน ที่เราจะหานะครับ เพราะว่าเราต้องเอาเข้าสูตรเพื่อเราจะ ได้ให้-1เนี่ยมันกลายเป็น0นะครับ แถวแรกเราไม่ได้ทำอะไรมันนะครับ เราก็ใส่ ตัวเดิมนะครับ 4 ลบ 4 แล้วก็ 0 ตัวนี้ก็คือ400ตัวนี้ก็คือ R1 อันเดิมนะครับ พอแถวที่2เนี่ย เราจะต้องปรับมันใช่ไหมครับเราจะต้องปรับมันเพราะฉะนั้น แถวนี้ ก็จะต้องเป็น R2 prime ละนะครับ R2 prime ถัด สูตรก็คือ เอา R2 มาแล้วก็บวกด้วย แถวบนใช่ไหมครับก็คือ R1 หารด้วยตัวมันนะครับก็คือ4นะครับ นะครับก็คือ1ลบ1ส่วน4นั่นแหละนะครับเราก็มา มันก็คือ ค่าของแถวที่2นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็เอามาเข้าสูตรนะครับซึ่ง ก็คำนวณออกมาได้ ตามนี้นะครับก็คือ ตัวแรกเนี่ยนะครับ ก็จะได้เป็น0ใช่ไหมครับ ตัวนี้ได้เป็น3แล้วก็ลบ2นะครับลองเอาใส่ในสูตรด้านขวามือดูนะครับวันนี้ ละไว้นะครับเพราะว่าทำซ้ำเดิมวิธีการเหมือนเดิมนะครับ แถวที่2แถวที่3ไม่ใช่แถวที่2นะครับโทษทีแถวที่3เนี่ยก็จะ อันเดิมนะครับค่าเดิมนะครับก็คือ0เรายังไม่ได้เข้าสูตรนะครับ อันนี้คือลบ2นี่คือ4นะครับเรายกมาเลยนะครับ ตัวนี้500นะครับยังไม่ได้เขียนนะครับ ตัวนี้ก็คือ400ใช่ไหมครับอันเดิมก็คือ R3 นะครับอันเดิมนะครับยังไม่ได้ทำยังไม่ได้เข้าสูตรเราเข้าทีละบรรทัด นะครับ พอถัดมานะครับ เราลอกข้างบนมาก่อนนะครับเพราะว่าเราจะต้อง สิ่งที่เราจะต้องทำตัวถัดไปก็คือตัวลบ2นี้ใช่ไหมครับให้มันมีค่าเป็น0ใช่ไหมครับเนี่ยมันเริ่มเป็น สามเหลี่ยมตรงนี้แล้วนะครับด้านซ้ายมือข้างล่างเนี่ยนะครับ เราจะได้หาค่าได้นะครับ เราลอกตัวบนมาก่อนนะครับก็คือ4ลบ4 0แล้วก็400นะครับ ตัวเดิมก็คือ R1 นะครับ ตัวถัดมาก็เป็นตัวเดิมเหมือนเดิมนะครับเรายังไม่ได้ทำแถวนี้นะครับ เราทำแถวที่3 ตัวนี้ก็ได้500อันนี้ก็คือ r prime 2นะครับ คราวนี้แถวที่3เนี่ย เราจะต้องเป็น r prime 3นะครับ ซึ่งมีค่าเท่ากับ ตัวมันนะครับบวกด้วย r 2นะครับคราวนี้ตัวมันเองนะครับแถวที่3เนี่ยก็คือ ข้างบนเนี่ยนะครับข้างบนเนี่ยนะครับมันก็คือ2ส่วน3นะครับก็คือคูณด้วยตัวมันแล้วก็ หารด้วย2นะครับลบ2นะครับคราวนี้ มันต้องลบออกนะครับคราวนี้พอมาคูณกันมันก็จะกลายเป็นลบๆมันก็จะกลายเป็นบวกนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะกลายเป็นบวก2ส่วน3นะครับ ตัวแรกที่มันจะได้ก็คือแน่นอนว่ามันก็คือ0นะครับ ตัวนี้ก็คือ0นะครับ คราวนี้ตัวนี้เนี่ย ที่เรา มันจะต้อง คือตรงเนี้ย โทษทีตรงนี้ผมลืมบอกไปว่าเราจะต้องทำให้เป็นสุเป็น1ใช่ไหมครับเป็น1ตรงจุดเนี้ยนะครับเป็น1นะครับ <coughs> ตอนนี้ เรายังไม่ทำนะครับเดี๋ยวครั้งถัดไปนะครับ ตอนนี้เราก็ได้เป็น8ส่วน3นะครับเพราะว่า เราเข้าสูตรเนี่ยคูณ กับ4นะครับ4 2 8นะครับ ส่วนตอนนี้ก็คือได้ 2,200 ส่วน3เหมือนเราเอา3หารตลอดนะครับ โอเคคราวนี้ <coughs> ขั้นตอนถัดไปเนี่ยนะครับ เราจะต้องทำเป็นเมทริกซ์ อัตลักษณ์แล้วนะครับซึ่ง เราจะต้องทำไอ้ตัวเนี้ยนะครับ ให้มันเป็นอะไรครับให้มันเป็น1นะครับเราจะทำยังไงนะครับซึ่ง มันก็จะมี วิธีการอย่างนี้คือการทำให้มันเป็น1เนี่ย มันก็จะต้อง หารด้วยตัวมันเองนะครับมันถึงจะได้1ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวเขียนไว้ข้างตรงนี้นะครับว่า มีวิธีการยังไงก็คือ คือเราจะต้องการกำจัดตัวแปรไหนเนี่ยนะครับเราก็จะต้อง คือก็คูณด้วยตัวแปรนั้นนะครับซึ่ง ตรงนี้เราเรียกว่านะครับ ทำสัมประสิทธิ์นะครับ แนว ทะแยง เพราะเราจะ ทำเป็นเมทริกซ์ทะแยง หลักนะครับ เป็น 1 นะครับ ในที่ นี้ คือ A 33เนี่ยเราต้องการ ทำให้เมทริกซ์ตัวนี้มันเป็น 1 นะครับ พอหลังจากนั้นปุ๊บแล้วเนี่ยเราเพิ่งทำเป็น backward นะครับ ก็เข้าสูตรนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรา ย้ายลงมาก่อนนะครับ ก็คือ 4 ลบ 4 แล้วก็ 0 อันนี้คือ 400 เป็นของ R1 ใช่ไหมครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็คือตัวเดิม 0 3 ลบ 2 500 ตัวนี้คือ R2 นะครับ คราวนี้พอมาถึงตรงนี้นะครับ เราจะต้องทำให้ไอตัว A ตรงนี้นะครับ A 33เนี่ย มันเป็น 1 ใช่ไหมครับ ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้น สูตรมันก็จะเปลี่ยนไปแล้วนะครับ มันก็จะเป็นสูตร R3 prime prime เนี่ยนะครับ มันก็จะกลายเป็นเอา R prime 3 ก็คือ ตัวมันเนี่ยนะครับ ตัวมันนะครับ คูณกับ8ส่วน3คูณกับ3ส่วน8นะครับ มันก็ต้องคูณกับ3ส่วน8ใช่ไหมครับ ค่ามัน8ส่วน3คูณกับ3ส่วน8มันก็จะกลายเป็น1ใช่ไหมครับ นะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวแรกนะครับ มันเป็น0เพราะฉะนั้นมันก็ต้องเป็น0นะครับ ตัวที่2มันเป็น0นะครับ อันนี้ก็คือ เอา8คูณกับ3แล้วก็ หารด้วย3คูณ8มันก็จะกลายเป็น1นะครับ เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ ตัวสุดท้ายเนี่ยนะครับ ก็จะกลายจะได้เท่ากับ 275 นะครับ คราวนี้พอถัดมานะครับ เราจะต้อง ทำตัวนี้ใช่ไหมครับตัวถัดมาเนี่ย ให้มันกลายเป็น 1 ใช่ไหมครับ เพราะว่าเราไล่ไปเรื่อยๆจนถึง4เนี่ยนะครับ พอแบบนี้เนี่ยนะครับ แถวแรกเรายังไม่ได้ทำอะไรมันนะครับ แถวแรกนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ ลอกแถวแรกมาก่อน เป็นขั้นตอนที่ 3 อันนี้ เดี๋ยวขอย้อนไป อันนี้เป็น ขั้นตอนที่ 2 นะครับ อันนี้เราก็ ทำ ขั้นตอน backward นะครับ คือย้อนกลับแล้วนะครับ นะครับ เราก็ลอกตัวข้างบนมาก็คือ สิ่งที่เราต้องการทำก็คือไอ้เลข 3 เนี่ยใช่ไหมครับ เลข 3 แถวที่ 2 เนี่ย เพราะฉะนั้นเราลอกแถวบนมาก่อนนะครับ ลอกแถวบนมาคือ 4 ลบ 4 แล้วก็ 0 ตัวนี้ก็คือ 400 ตัวนี้ก็คือ R1 อันเดิมนะครับ แต่แถวที่ 2 เนี่ยนะครับ เราจะต้องเข้าสูตรแล้วนะครับ สูตรมันก็คือ R 3 พามนะครับ อันนี้ตกไป 2 พามนะครับโอเค อันนี้คือตัวที่ 2 นะครับ ก็มีค่าเท่ากับ ตัวมันนะครับ ก็คือ R 2 พามตัวมันด้านบนนะครับ ไม่ใช่ตัวมันด้านล่างนะครับ หารด้วยตัวมันเองนะครับ ก็คือ 3 นะครับ เพราะฉะนั้น มันก็จะได้ 0 1 0 นะครับ ตรงนี้ก็ได้ 350 ส่วนอันล่างไม่ได้ทำอะไรมันก็ลอกลงมานะครับ 0 1 อันนี้ก็ 275 อันนี้ก็คือ R พามพาม 3 เดี๋ยว เราจะต้อง ทำตรงนี้นะครับ ทำตรงนี้นะครับ ให้มันเป็น0ก่อน แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ที่เราจะต้องทำให้เป็น0ก่อนนะครับ เราก็จะต้องใช้สูตร คำนวณมานะครับ มันก็จะได้ เป็น r prime 1นะครับเท่ากับตัวมันใช่ไหมครับลบด้วย r 3 prime 2คูณกับ ลบ4ก็คือตัวมันเองนะครับเพราะตอนนี้ไอ้ตัวเนี้ยมันหารด้วย1นะครับจริงๆมันหารด้วย1นะครับ นะครับ มันก็จะได้เท่ากับ 4นะครับ ตัวนี้ก็จะกลายเป็น0ตัวนี้0อยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็จะได้เป็น 1,800 นะครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ตัวเดิมนะครับ0 1 0อันนี้ก็เป็น350นะครับตัวเดิม ไม่ได้ทำอะไรมันนะครับ เรียบร้อยนะครับ คราวนี้ถัดมานะครับ ถัดมานะครับที่เราต้องทำก็คือพอเราได้ตัวนี้แล้วเนี่ย เราจะต้องทำตัวนี้ใช่ไหมครับให้มันเป็น1ให้เป็น1นะครับเพราะตอนนี้ มันใกล้แล้วนะครับทำให้เป็น1วิธีการทำให้เป็น1ก็คือ ทำตามนี้นะครับ ข้างล่าง ทำเป็น1เราจะอยู่ในแถว R1 ใช่ไหมครับ เพราะนั้น เราจะได้ R1 พามตัวใหม่ ซึ่งมีค่าเท่ากับ ตัวเดิมของมันนะครับ หารด้วย4ก็คือตัวมันเอง นะครับเพราะฉะนั้น มันก็จะมีค่าเท่ากับ1ก็คือตัวมันหารด้วยตัวมัน นะครับก็จะมีค่าเท่ากับ1นั่นเองนะครับ เราก็จะได้เป็น1 0 0 ตัวนี้เป็น0อยู่แล้วนะครับตัวนี้ก็จะได้เป็น450นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวเดิมนะครับ ตัวเดิมก็จะเป็น0 1 0อันนี้ก็350อันนี้ก็จะเป็น r 3 พาม3 0 0 1นี่275นะครับ อันนี้ก็จะเป็น r พามพาม3นะครับ แล้วต่อมานะครับเราเห็นแล้วนะครับได้แล้วนะครับ จากสมการเนี่ยก็จะเห็นว่า อันแรกนะครับอันแรกนะครับ อันแรก ก็จะได้เป็นค่า x นะครับ ค่า x 1นะครับ x 1 คูณกับ 1 ใช่ไหมครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ 450 ใช่ไหมครับ ถัดมานะครับ x 2นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ 350 เนี่ยนะครับ ถัดมานะครับ ก็จะเป็นตัวที่ 3 นะครับ ก็คือ x 3ก็จะมีค่าเท่ากับ 275 นะครับ เพราะฉะนั้นทั้ง 3 ตัวนี้ก็คือคำตอบนะครับ สอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ซึ่งจะเห็นว่าไอ้ตรงเนี้ยนะครับ ตรงเนี้ยนะครับ มันจะเป็นค่าของ เมตริก เอกลักษณ์นะครับ นะครับ หรือว่า ทะแยง เป็น 1 นะครับ ตัว อื่น จะ เป็น 0 ทั้งหมด นะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ก็คือเป็นวิธีการของเกาเจอดองนะครับ ก็จบเท่านี้นะครับ